ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ 3 ราศี ดวงซวยไม่มี ดวงดีเท่านั้น ชะตาดูดทรัพย์ นอนนับเงินล้าน อันดับ1 ชาวราศีกัน ราศีกันในช่วงนี้การงานราบรื่นดี แม้ว่าจะมีปัญหานิดหน่อย แต่สุดท้ายจะผ่านมันไปได้ โดยในช่วงนี้มีเกณฑ์วางแผนที่จะทำงานใหญ่ หรือวางแผนเพื่อทำอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณจะประสบความสำเร็จ แต่ระวังร่างกายทำงานหนักจนร่างอาจจะพังได้ ส่วนการเงิน การเงินราบรื่นมากในช่วงนี้ แม้ว่าจะมีรายได้ไม่หวือหวา แต่มีเกณฑ์จะได้รับก้อนใหญ่เข้ามา เป็นเงินที่เข้ามาจากอาชีพเสริม ช่วงนี้มีเกณฑ์รับทรัพย์ หรือมีเกณฑ์มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว เคล็ดลับเสริมดวง ขอให้คุณทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้ หรือผู้ด้อยโอกาสในสังคม อานิสงส์ผลบุญจะทำให้อุปสรรคในการดำเนินชีวิตได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น อันดับ2 ชาวราศีตุล การงานช่วงนี้หากเจอปัญหาในช่วงที่ผ่านมาก็ขอให้เบาใจได้เลย เพราะปัญหาเรานั้นกำลังจะคลี่คลายในไม่ช้า สิ่งดีๆ เรื่องที่น่ายินดีกำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นานเกินรอ ส่วนการเงินเป็นราศีที่ไม่เดือดร้อนในเรื่องของเงินเงินทองทอง เพราะช่วงนี้จะมีรายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสที่เงินทองจะไหลมาเทมา เคล็ดลับเสริมดวง ขอให้ทำบุญช่วยเหลือสัตว์ป่วย หรือสัตว์จรจัด จะส่งผลทำให้มีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตเรื่อยๆ 3. ชาวราศีพิจิก ด้านการงานมีเกณฑ์ต้องสู้ถึงจะชนะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยและทุ่มเทกับการทำงานอย่างหนัก ซึ่งสุดท้ายจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี แถมผู้ใหญ่เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาจะเริ่มมองเห็นความสามารถ และความตั้งใจในการทำงานของคุณ ด้านการเงินสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก แต่อาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายมากเช่นเดียวกัน ดังนั้นควรวางแผนการใช้เงินให้ดี แต่หากต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือหยิบจับธุรกิจใดๆ จะเกิดผลสำเร็จดีเยี่ยม เคล็ดลับเสริมดวง ขอให้คุณนั้นทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา อานิสงส์ผลบุญจะทำให้การงานราบรื่น และมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ